โอ้โห อย่างนี้ก็เก็บได้ยาวๆเลยครับหน
ไอ้เกียร์สด แต่แต่
เอ้าโอ้โห ไม่ขายบัวเว้ย ตัวเบลอเลย โอ้โห นี่นะกิ๊ก
ไม่ได้ซื้อมาเราเราซื้อ
เล็กๆนะครับมีปลาไซส์ไม่ค่อย สวัสดีครับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านครับผม อ่าวันนี้ ก็กลับมาเจอกันแมตช์กระพง แล้วนะครับผม แต่วันนี้ก็ มาสายนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับ พอดีช่วงเช้าติดภารกิจนะครับผม เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ลอง เดินหาตัวดูนะครับว่า จะมีตัวให้เล่นไหมนะครับวันนี้ แจ้งข่าวสำหรับบ่อลุงน้อยพันท้ายนะครับผม ก็วันนี้ก็น่าจะเป็นแมตช์ปลาซิงแมตช์สุดท้ายนะครับเพราะว่าตอนนี้ยัง ไม่มีปลาชุดใหม่มาลงนะครับผม ก็น่าจะพักประมาณหนึ่งเดือนนะครับเห็นทางลุงแจ้งมานะครับว่า อาจจะต้องพักประมาณหนึ่งเดือนครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องลองดูนะครับว่าจะมีปลา ลงมาให้ เปิดซิงเมื่อไหร่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็คนน้อยๆนะครับสามสิบกว่าคนเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาไล่เก็บเลยนะครับผม วันนี้ก็อากาศยังเย็นๆอยู่นะครับ เห็นลุงบอกว่าปลาก็ ไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเอาเหยื่อเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ขึ้นห่างๆนะครับ โอ้โห โดนแล้ว ใช่ โอ้โห สองไม้ครับ อย่าหลุดนะครับ โอ้โห โอ้โห แต้มแรกมาไวเลย โอ้โห นั่นไง ได้แผลอีกแล้ว ดูนะครับ หนึ่งแต้ม นี่ครับ กัดยับนะครับตัวเล็กนะครับ สองจุดสาม นิ้วนะครับผม หนึ่งแต้มเก็บปลาก่อนครับผม คนก็หลวมหลวมเลยนะครับ นั่นไง <laughs> นะเขาโดนแล้วนะครับ นะยืนเฝ้าอย่างเดียวเลยนะ
ใช้อยู่ ตีแล้วก็กอ เอ็กใช้ ใช้อยู่ ดูดเลยอ่ะ ตีแรงดีด้วยไกลดีด้วย นะ อ้าวในกล่องไงกลวย มีป่ะ นี่ เดี๋ยวไปเอากับกูเลยกู ใหญ่อ่ะ เปิดเปิดแล้วมันจะมีช้อนอยู่ แต่อย่าเตือนทำตะเกียบหายอ่ะ
อืม โดนอีกแล้วครับ แต่ที่สองมาแล้ว โอ้โห ค่อยๆเก็บนะครับ โอเคแต้มที่สองครับ ลุยกันต่อครับเหลือเวลาอีกเยอะครับ เย็นด้วยไง ใครมาก็ต้องทำใจอ่ะ หลายคนก็ ยังไม่ค่อยได้กันนะครับ อย่างนี้ก็เก็บได้ยาวๆเลยครับโดนอีกแล้วครับ <laughs> มาอีกแล้วครับ นี่แต้มที่สาม มาแล้วครับมาแล้วครับ โห ตีถูกหลุมที่ปลาอยู่ก็ได้ตัวนะครับ <laughs> โอ้โห ตัวนี้ ทะลุปากเลยนะครับ แต่ปลามันก็ไซส์ไม่ไม่ใหญ่ครับ ก็พอได้สนุกอยู่นะครับ เก็บปลาก่อนเก็บปลาก่อน
อะไรจะหมานขนาดนี้
รีบครับพอดีมีคนสั่งปลาไว้ครับ <laughs> มาปล่อยอ่ะรีบตก เรารีบเอาให้หมดกับหลุมนี้
มันจะกัดหรือเปล่ามันจะกัดเราหรือเปล่า รอมันกัดอยู่เนี่ย
เอาปลาขึ้นสามตัวในหุ้นขึ้นแล้วเอ้ย เอ้ยกัดของใครเนี่ย
ตามนั้นอีกแล้วครับ
อ๋อเออ <laughs>
ตามนั้น
กลับกลับมากลับมาอีกรอบก็โดน
เออกลับมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยนะ ขึ้นมาอยู่เนี่ย เฮ้ย ปลาอะไรอ่ะ ดำเลยนะ ดำๆเหมือนปลาเก๋าอ่ะ ลองกัดดูสิปลาอะไร ด้านที่สองพัฒนาครอบครัว ด้านที่สามพัฒนามี อื้อหือ
อะไร
ตากอมาเอาอะ
อะไรอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
I believe I can. โอ้โห นักกิ๊กอะ
อะไรล่ะ
ติดนักกิ๊กอะโอ้โหผมจะยกอยู่แล้วอะ
ไม่ได้ผม ผมไม่ไม่ฟ้องหมิ่นประมาทก็บุญแล้วเนี่ยเกือบไปแล้วเกี่ยวฟิวไปเลย
ฮะ ติดนักกิ๊กอะโอ้ไม่เลยไม่ไม่น่าเลย
ไปนู่นก่อนครับ
อ่า
นู่นเลยไปนู่นเลย ปล่อยปลาทำทำให้ปลา
โอ้
ให้ปลาเขตไป
ถ้าไม่มีนักกิ๊กนะผมยกขึ้นไปแล้วเมื่อกี้อะ
ปลาตัวแค่นี้
ยังปล่อยให้หลุดใช่ป่ะ
โอ้โห หากันตั้งนานถึงมาปล่อยไปอีก
เอาแล้วเว้ย
เอาเลยเว้ย
ปลาหลุดไปแล้วเว้ย
มีโอกาสเว้ย
แม่งมันก็อยู่แต่ตรงนี้นะ
<laughs>
ฝั่งนู้นหมันกินแล้วไม่มีใครนั่งนู่น
เออ
แดดร้อน
ไหน
ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นของกออะไรยังไงมันไม่มีตัวแล้วอ่ะ
ย้ำมันเอาไปหมดแล้วอ่ะแล้วมันก็มาปล่อยตรงนี้อีกโอ้
มาปล่อยปลาเข้าอีก
รับที่ติดกำ
วันนี้มาทำคลิปหลุดไปเนี่ย
รับไปเถอะ
ฮะโอ้
มาทำคลิปหลุดอ่ะ
หลุดตัวเดียวเอง
โทรมา
แม่
รอซื้อก่อน
แต่ทุกบ่อไปแรกๆอย่างเงี้ยทุกบ่อหมั่ง
ตามรอยไอ้หนุ่มปลาวอดไง
สองสามเริ่มแล้ว
เขาบอกว่าตามรอยไอ้หนุ่มปลาวอดมา
คืนแล้วคืนถี่ด้วยนะ
โอ้ย ไม่หาไม่เจอ หนังว่าไปบ่อยหลังๆนี่ไปเหมือนเหมือนพวกผีบ่อจากบ่อไปหาจุดประจำเลย
อ๋อคิง
เรียบร้อย
คิงคิงพวกเนี้ยเดี๋ยวขอแผนส่องด้วยนะเผื่อมันไม่กิน ไอเหยื่อสด
อุ้ย อะไร
แต่แต่ดูก่อน
เอาละครับ
ดูก่อนถ้ามันกัด ถ้ามันกัดอะเราก็ไม่ใช้
นักกิ๊กหนีนักกิ๊ก
ไม่ได้ซื้อมาเราเราซื้อไว้ให้ลูกค้าก็ห้าโล ถ้าปลาตอนเช้ากินเราก็ไม่เอา
เอา
ถ้าถ้ายังกินอยู่เรื่อยๆอะ กลัวไอ้นี่กลัว
อุ้ยติดนิดเดียวเอง
กลัวมันไม่กัดเลย แค่กันไว้เฉย แต่มา บอกไว้ก่อนไง
อุ้ย โอ้ยลาดแล้ว
เออถ้าถ้ากรณีที่มันไม่กัดอะแต่ถ้า
เต็มปากเต็มปากสามทางครับ
ไม่ได้ให้ลูกค้าเตรียมมันอ่ะ คือเราเตรียมไว้ เตรียมไว้แค่ห้าโล ถ้ามันไม่กินอ่ะ เราได้มีแค่ แต่ไม่ได้ไม่ได้ให้ลูกค้าเตรียม
อ่า ไซส์ แงมแงม กัด วี แบท นะครับตัวนี้ ได้ไททันมาต้องลองไททัน
ปวดหัว
เปิดหัวก่อนครับ
ต้องเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนมาใช้ ปลายางไททันดูนะครับ เพิ่งขอ ซื้อต่อนะเข้ามานะครับ ลองดู จะหมานไหมไททัน โอ้โหน้ำหนักดีนะครับน้ำหนักดี โอ้น่า เล่นน้ำเช้านะครับ ไททัน
แล้วลำเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่สิบ สอง
โอ้โหแกอ่อนกว่าผมเยอะ ผมหกสิบสี่แล้ว
นานไง ลุงกล้วยไม่เห็นบ่นอะไรเลย
โอ้กล้วยแม่งยังแค่
เอ้าโอ้โห
เออโอ้โห อะไรวะ
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เพิ่งปิดกล้อง
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย โอ้โห ไททันครับไททัน สะบัดทิ้ง ลองเหยื่อลองเหยื่อ
กี่กรัม
ไททันครับ
เออ
โอ้โหโอ้ยจับจับจับให้หน่อยครับจับให้หน่อย เอามาติดสายเขาอีก ปิดกล้องพอดีเลยอ่ะ
หายอยู่แล้วหายไม่กลับ
ตัวเบลอเลย ต้องเปลี่ยนอาชีพขายซาลาเปาก่อน คนขายไอติม
เดี๋ยวไอ้นั่นไอ้นั่นมันว่าเอาดิ พม่ามันว่าเอา พี่ยาอาชีพหมดเข้ามา
เข้าไปขายถั่วเว้ยเข้าไปขายถั่วเว้ยอุ้ย
โอ้โหดู
พม่าเข้าไปขายถั่ว
เอาเอาเล่าเล่าเรื่องให้มันจบก่อน
ไม่เล่าแล้วล่ะ
เรื่องเมื่อกี้ยังไม่จบ
ไม่เล่าแล้วล่ะ
เรื่องเมื่อกี้ยังไม่จบเลย
มันไม่เล่าแล้วล่ะดูท่า
จบแล้วจบแล้วเรื่องจบแล้ว
เรื่องจบแล้วเหรอแม่งอุ้ยเลยอ่ะอุ้ย เออ
โอ้โห
เอาเอาสายหลัก
ว้าวโอ้โห ปลากัดจังหวะ คุยปลากัดเอ็กคุยอีกแล้ว
ใช่ มามาแม่งกัดแอคคุยว่ะ
แต้มที่หก
จะนั่งเงียบไม่กัดเว้ยน้ำลายบูด เออ โอเค
ปลดยากปลดเย็น โอ้ ปลาคลุกฝุ่นครับ โอเคนะครับผม วันนี้ก็ พอได้สนุกเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้ไป หกแต้มนะครับผม หกแต้ม เล็กๆนะครับวันนี้ปลาไซส์ไม่ค่อย ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นะครับ นี่ดูขนาดปลานะครับผม โอเคครับ ถ้า ตัดสินใจถูกนะครับที่มาวันนี้นะครับ เจอกันทริปหน้านะครับ ดูว่าทริปหน้าผมจะพาไปบ่อไหนนะครับ สำหรับบ่อลุงน้อยก็ ยังไม่มี ปลามาลงนะครับก็จะเป็นเก็บตกไป ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม ยังไงก็มาดูกันนะครับว่า จะมีปลาลงเมื่อไหร่นะครับแต่คลิปหน้าก็ต้องสัญจรก่อนนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ